โอเคครับ มาต่อกับ อี พี ที่ ห้า นะครับ คำนี้น่าจะเยอะเลยล่ะ อี พี ที่ ห้า โอเคครับ คำแรกก็คือ หนึ่ง set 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 ส่ง สอง set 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 ตั้ง สาม sew sewed sewed เย็บ สี่ shake shook shaken เขย่า ห้า shine shone shone ส่องแสง หก shoot shot shot ยิง เจ็ด show show shown แสดง แปด shut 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 ปิด เก้า sing sang sung ร้องเพลง สิบ sit sat sat นั่ง สิบเอ็ด sleep slept slept นอน สิบสอง smell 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 กลิ่น สิบสาม speak spoke spoken พูด สิบสี่อ่าอืม สิบสี่ นะครับ อ๋อ spell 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 สะกด สิบห้า spend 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 จ่ายใช้จ่าย โอเคครับ สิบห้าครับ